เอ้ยใครขโมยของใครเอ้ยดอกหายได้
ทั้ง ขโมย
อีหุ่นยนต์ใช่ไหมอีนี่ได้เอาไหนดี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 เฮ้ยมันไม่มีอะไรให้ขโมยเลยอ่ะนั่นได้มันขโมยไป2อันแล้ว
สวัสดีครับ
ได้อีมาคัสเอาของป้าแดงไป3อันละ3อันใช่ไหมอ่ะอีออกหนีมัน อีนี่รวยใช่ไหมได้เจอกูเล่นกับแดงเล่นกับใครไม่เล่นอาศัยจังหวะชุลมุนคิดว่ากูไม่มี Robux เหรออ่ะกล้วยยักษ์อาจจะเสร็จกูต้นหม้อข้าวหม้อแกงอันใหญ่มากูเคนอ่ะน้อยหนากูก็เอาอ่ะรวยเหรอแข่งกับกูเหรอ
เป็นคนไม่ยอมอาฮ่าฮ่า
เอากับกูเหรอมึงเอากูเหรออ่ะได้4อันแล้วใช่ไหมได้ ได้ยังไม่ยอมได้เอาไป5อันอ่ะเอาอีกมันเอาอีกอ่ะได้
ล็อกไว้เปล่า
มันล็อกไม่ได้มันล็อกมันของโอ้โห
Hi.
แน่ใจส้ม
ของดีๆ ป้าหลุดคำอุทานมาหมดเลย
มันเอาไป10อันแล้วมันเอาของฉันไป10อันแล้วมันหมดสวนแล้วเนี่ย เอาออกหนีอู้
คนขโมยก่อแม่นคนนี้ 5,564
มันขโมย 2คนเมื่อกี้มันมีคนขโมยป้าแดง2คนมันปลุกวายร้ายในตัวป้าแดงแล้วป้าแดงเปิดสวิตช์
มันคือเกมต้องเข้าใจนะคะ
เปิดสูบ Robux เปิดการใช้ Robux เปิดโหมดจอมโจรวายร้าย Grow a Garden Robux และใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงตึงๆโหดๆใน Grow a Garden เนี่ยต้องที่นี่เลยดีดิชช็อปบอกเลยว่ามีครบ queen bee แมงปอและคูนดิสโก้บีหรือคิชเนะก็มีหรืออยากกินผลไม้อิ่มท้องสถานะล้านแปดก็จัดไปจุกๆไม่มีอกหักแน่นอนอย่ารอช้าเลยไปตามเลิศ